ค่ะวันนี้พบกับโซ่นะคะ อยู่ที่โตโยต้าชัวร์สมิธสาขาบางเมืองนะคะ วันนี้โซ่จะพาแนะนำรถยนต์คันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Avanza นะคะ ปี 2013 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะคะ touring นะคะ เจ้าของเดิมคันนี้นะคะ จอดรถซะส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้งานเลย รถวิ่งไปแค่ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะคะ ว่าคันนี้เขามีอะไรบ้างนะคะ มาที่เริ่มทางด้านหน้านะคะ ไฟของเขานะคะก็จะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ โลโก้โตโยต้าค่ะ ไฟจะมีสองข้างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาที่ล้อนะคะ ล้อของเขานะคะ จะอยู่ที่ขนาด 17 นะคะ แม็กของเขาเจ้าของเดิมใส่มาให้อย่างสวยงามเรียบร้อยเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะไม่มีไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เป็นสีเดียวกันนะคะ ช่องจ่ายน้ำมันนะคะ จะเติมน้ำมันได้ที่ แก๊สโซฮอล์9195 นะคะ รวมทั้ง E20 ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูภายในห้องเก็บของนะคะ ห้องเก็บของนะคะ กว้างขวางนะคะ เบาะสามารถปรับพับเบาะได้ทั้งสองแถวเลยนะคะสำหรับ ท่านใดที่ต้องการใช้พื้นที่ใช้สอยในการวางของนะคะ สามารถพับได้ทั้งสองแถวเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าทางห้องคนขับกันนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวสตาร์ทเขาก็จะเป็นแบบกุญแจไขนะคะ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถปรับ volume เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ถัดไปที่จอนะคะ จอของเขาจะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะคะ แบบ touch screen นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ Android Apple CarPlay ได้นะคะ ส่วนแอร์จะเป็นแอร์ manual แบบมือหมุนค่ะ ถัดมาที่เกียร์นะคะ เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะ ตัวนี้เบาะของเขาทั้งคันนะคะ จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นี่ก็คือสภาพภายในรถนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ รถคันนี้นะคะ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ หรืออยากเข้ามาดูรถจริง สามารถเข้ามาได้ที่โตโยต้าชัวร์สมิธสาขาบางเมือง หรือโทรมาได้ที่ 0840287265 นะคะ เซลล์ลูกโซ่นะคะ แล้วพบกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ